สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับยอดรัก ทุกๆคนทุกๆท่าน วันนี้มาดูแสนน้อยหรือว่าพายยอดรัก ใช้ยาใหม่เขาแสนน้อย อันนี้เอาออกมาเดินดูอาการเจ็บขา ก็ห้าสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยถอย
ดู แรงกำลังมีบุกบุกไผ่แล้วบุกป่าไผ่หักหักโค่นป่าไผ่โค่นต้นไผ่ลงแล้ว
โอ้ยโอ้ย วะวะ
ออกมาออกมา
โอ้ย ไปรถมดเฮ็ด เฮ็ดจังบ่
เขาบอกพ่อว่าพ่อไม่ต้องมีด เดี๋ยวแสนน้อยจัดการเองเขาบอก พ่อรอเก็บกิ่ง
ไปรถมดจัง
ดูขา ขาฝั่งนี้ที่มีรอยดำๆเป็นยาหมอให้มา เป็นยานวด เทรถ แล้วก็พามาเดินออกกำลังกายเดินได้เป็นชั่วโมงแล้ว กินกล้วยที่ เอฟ ซี ของสายฝนเอามาให้ แล้วก็มาต่อด้วยไผ่หลังวัด พ่ออย่าห้ามหนูนะกำลังอร่อยเขาบอกแสนน้อย คือสีแสบเนาะฮักมันแหละนี่นี่ ไผ่ ไผ่ก้อนนี้นี่ กินตลอดปี กินทุกปี
ถอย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  อากาศถอยถอย ถอย มามามา ฮะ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 
อย่าอย่าลุกลุกล้ำนะ
อากาศถอยฮะ
อืม เดี๋ยว แกจะตัดไผ่ให้ แสนน้อย วันนี้ก็อากาศครึ้มๆ คืนนี้สงสัยจะเล่นดิน ตามเคย เพราะว่ามันครึ้ม เขาจะเดินตามควานของเขาไป ควานเข้าเขาก็เข้า ช้างเชือกนี้ ควานเข้าได้ คนเดียวครับ คือหลวงพี่ จะเชื่อฟัง เชือกเดียว คนเดียวพูดผิด <laughs> เชือกเดียว เชือกเดียวจะเชื่อฟัง หลวงพี่คนเดียว เขาเรียกกันว่าแสนน้อย ฉายานี้ได้มาจากไหนครับ เสียน้อยนี่แสนน้อยนี่ อ๋อ เสียเงินแสน เขาเลยเรียกแสนน้อย ไปไปไป ไปขี้ ขี้ใส่สอนอไหน เห็นตาเขาบอกว่า เข็นเอาเขาไป ไปงาน แล้วตอนนี้ตำรวจจับ ตำรวจให้ให้เอาช้างลงไงให้เอาช้างลง เอาช้างไปมัดไว้ที่สอนอ แล้วเอาไปวัดไว้ ฮะ ฝนจะตก ตาเขาบอกว่าไปมัดไว้หน้าสอนอแล้วเขาทำเขาขี้ใส่สอนอสอนอจะปรับ เอาเลยตั้งฉายาให้แสนน้อย <laughs> แค่ขี้ขี้ใส่เฉย
ไปไปมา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 
คลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดสับตะไคร้ให้ช่องพายยอดรักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขอให้โชคดี
มามา